สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ จากการที่เจี๊ยบก้าวไกลเนี่ยออกมาให้การสนับสนุนผู้ที่ไปพ่นสีกำแพงวัดพระแก้วนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าชนะศักดิ์อัดเจี๊ยบก้าวไกลคนประเภทไหนกันให้ท้ายสามนิ้วทำผิดกฎหมาย เนื้อหาได้เริ่มจากชนะศักดิ์อัฏฐาวงศ์ซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ชนะศักดิ์เนี่ยพูดถึงกรณีที่อมรัตน์โชคประมิตรกุลซึ่งเคยเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล อมรัตน์ไปโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ลักษณะเป็นการปกป้องแนวร่วมสามนิ้วที่ไปพ่นสีสเปรย์ใส่กำแพงวัดพระแก้ว ชนะศักดิ์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าอมรัตน์เนี่ยใช้สมองส่วนไหนคิดครับ แล้วก็เป็นคนประเภทไหนกันแน่ถึงได้โพสต์แบบนี้ออกมา การพ่นสีที่กำแพงวัดพระแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ แต่กลับไปสนับสนุนซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าแนวคิดที่ประชาชนคนไทยรับไม่ได้ คนที่ไปทำชั่วช้ามากเนี่ยยังจะกล้ามาให้ท้ายสนับสนุนคนที่ทำผิดกฎหมายอีกเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องเอามาอ้างนะครับว่าไม่มีพื้นที่ให้แสดงออกเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่เคยห้ามนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นการแสดงออกที่สร้างสรรค์เป็นการแสดงออกที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเดือดร้อน อย่างเช่นกรณีกลุ่มสามนิ้วกลุ่มทะลุฟ้าที่โดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็เพราะว่าคิดก้าวล่วงจาบจ้วงสถาบันนะครับ แล้วก็อย่าเอาเรื่องการจุดเทียนเนี่ยมาเปรียบเทียบเลยครับมันเป็นคนละเรื่องกันเลยระหว่างความศรัทธาความจงรักภักดีของประชาชน กับการทำผิดกฎหมายและการที่ตำรวจจะดำเนินคดีกับคนพวกนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วนี่ครับ อยากจะถามว่านางอมรัตน์เนี่ยเป็นคนประเภทไหนครับถึงได้มีความคิดด้านลบถึงได้เห็นผิดเป็นชอบอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ อย่าไปให้ท้ายเลยครับคนที่ทำผิดหนึ่งร้อยสิบสองและชอบเอาตำแหน่งสสไปประกันตัวเนี่ยระวังเถอะครับสักวันหนึ่ง อาจจะถึงคิวของนางอมรัตน์อาจจะคอตกเดินเข้าคุกในคดีความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองบ้างก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะครับ